สวัสดีทุกคนนะคะ PUBG Mobile มี RPA5 มาให้แล้วนะคะทุกคน อย่าลืมไปจัดกันนะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูตัวอย่างนะคะ ว่าเขามีอะไรมาให้เราบ้างนะคะ
นี่มีอะไรมาให้เราบ้างนะคะ มีอะไรมาให้เราบ้าง เดี๋ยวน้องพิงค์กดไปเลยแล้วกันนะคะ นี่ปุ๊บ ซื้อเลย ตุมตุมตุม เอาเครื่องก่อน โอเค นี่ชุดจิ้งจอกมรณะ <laughs> หมวกจิ้งจอกมรณะ และ ปืนอะไรเนี่ย พีพีนะคะ ลายเครื่องปริศนา หมวกมินิ นิมิตจิ้งจอก แล้วก็ วิน94ท่าเต้นนักสู้ไซเบอร์ เปิดมาปุ๊บจะได้นี่เลย เต้นฉลองกายมาแล้ว โอเค เดี๋ยวน้องพิงค์ ดูให้นะคะว่า จะมีอะไรมาให้เราบ้างนะ ถ้าถึงอาพี่น้องก็จะมี แค่นี้นะคะ โอเคนะ อ่ะ ก็จะมีหนึ่งเลยนะคะ ชุดจิ้งจอกมรณะนะคะ แล้วก็จะเป็นหมวกจิ้งจอกมรณะ แล้วก็มี ชิ้นส่วนวัตถุดิบดัดแปลงนั่นเองนะคะ แล้วก็มี UC 80 UC ให้เราฟรีๆเลย 40 UC ปืน PP 19 ไบซันนะคะ แล้วก็จะเป็นท่าเต้นนะคะ ปั่นจิ้งหรีด <laughs> ท่าเต้นปั่นจิ้งหรีดนะคะ แล้วก็มีลายเครื่องปริศนานะคะ เป็นลายหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ โอ้ สวยเหมือนกันนะคะทุกคน แล้วก็จะมี หมวกนิมิตจิ้งจอกนะคะ แล้วก็จะเป็น ล่มชูชีพมินิจิ้งจอก นิมิตจิ้งจอก ท่าเต้นนะคะ นี่ตึ๊บท่าเต้นนักสู้ไซเบอร์นะนี่ปล่อยพลังเปล่า <laughs> แล้วก็จะเป็น นี่เลยลายนะคะ วิน94หน้าตาเป็นแบบนี้ One two four UC แล้วก็มีอ่ะชุดนี้ชุดนักสู้ไซเบอร์นะ แล้วก็เป็นหน้ากากไซเบอร์ มีอะไรอีก จึ๊บจึ๊บจึ๊บมีกระทะนะคะใช่ไหม นี่เลย นี่ลายแบบนี้ โอ้โห อุ๊ย อันนี้เป็นสามารถอัปเกรดในห้องแลบได้ด้วยนะคะ ทุกคน อันนี้มันเป็นแบบอัปเกรดนะทุกคน โอ้โห กระทะอัปเกรดมาใหม่นะคะ น่าจะเป็นอันนี้ละมั้งซีซั่นนี้ <laughs> limited นะ มีอัพเวลสูงสุดหน้าตาสูงสุดก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ตุจีนหรือเปล่านะ เหมือนตุจีนเลยนะ แล้วก็จะเป็น ปืน S686 นะคะ ลูกซอง แล้วก็จะมีท่าเต้น หุ่นเชิดนะ นี่ มีอะไรอีกกระเป๋านะคะ กระเป๋าสะพายสายเหลืองทองสายเหลือบทองนะคะเป็นอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้ชึบชึบสวย น่ารักมีประทัดให้เราด้วยประทัด <laughs> ช่วงนี้ตรุษจีนนะ มีชุดหุ่นยนต์ล้างแค้นแล้วก็มีรถบัสตะลุยรัตติกาลนะคะ มีรถบัสด้วยทุกคน นี่เพิ่งจะมีนะรถบัส นานๆจะเข้าทีนะคะ เดี๋ยว เมื่อกี้ล็อกไปแล้วไหมคะ ก็จะมีพูดพิศวงนี่น่ารักจัง มีอะไรอีก ทุกคน M762 นี่ M762 นะคะทุกคนลายนี้สวยมากๆสีทองทองนะคะ สีโกล โอเคแล้วก็จะมีอะไรอีกอ่ะหมดแล้วมั้ง น่าจะหมดแล้วนะคะ แล้วก็มีชุดพิศวงแบบนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนสีได้นะเปลี่ยนสีชุดนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีชุดตรงไหนได้บ้างหมวกก็เปลี่ยนได้ แล้วก็เลือกเลยนะคะ เราอยากเปลี่ยนอะไรนะของแต่งแต่งได้นะ นี่รูปแบบแนะนำ